พอจะ let's go นี่เราสมาชิกทีม ตามรายชื่อ แต่ เอ ดี ไม่อยู่เฉย เอ ดี ไปไหน
เรียนนะดิ
เอดีเอ่อ
Let's go จริง
ฝึกงานมั้ง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ใช่
เอาเรื่อง
เล่นเก่งมากถ้าเกิดว่าปิดไมค์เล่น
ไม่แต่เก่งเก่งจริงเพราะว่า
เล่นเก่งมากนะพี่ไปถูเล่น
ที่เจอแบบ
ปิดไมค์เล่นนะปิดไมค์
เจอเจอในทัวร์รามสองรอบมั้งแล้วเวลาได้ตัวดีน้องเขาก็จะเอาไปแล้วกูรู้สึกว่าทำไมกูเข้าไปซัดไม่ถึงสักทีวะคนนี้ไอ้เหี้ย
เป็นอยู่ใช่ไหมพอได้
ยากจริง ตึงมากอะ position อะไรดีมาก
เนี่ยเรียกว่า
อืม
ตึงจัด อย่างนี้ฝากความหวัง
ที่อวยเยอะเขาแอบฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่เหรอ
<laughs>
ไม่อวยแล้วกันถ้างั้น
อืม วันนี้ใช้แผน แผนอะไรดี
เออดับดิดับดับดับซ้อมดับเลย
จริงๆผมชอบสี่สองสามหนึ่งนะเออออกกลางรับ
คือเหี้ยอะไรอ่ะ
กลางรับสองตัวพี่
สี่สองสามหนึ่ง
สี่สอง
หวยเหรอ อธิบายให้กูฟังที คือทีมทีมเรามีห้าคน
กองหลังสี่
ผมพูดเล่นพี่มันแผนฟุตบอลพี่ผมเออ ผมไม่ชัวร์ว่าเวยมิดเปล่าหยิบมิดไปเลยก็ได้นะถ้าเกิดหยิบซับเลยก็ได้
อืม ผมขึ้นไปหยิบเองใช่ไหมพี่
เอาเอามาดา
เล่นตัวเล่นตัวดิ ตัวอะไรก็ได้เนอะ
ได้เลย ที่ไม่ใช่ zoe อ่ะเพราะโดนแบนชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เล่นอะไรดิ
อาลีก็ได้
A clever fox is never
โอ้ไม่ออโรล่าวะ
ดาวทีมเอลไม่ใช่ทีมบอลพี่อ๋อน่าแบบเด็กมันร้องอะดิ
<laughs> ไอตัวนี้ปากดี
ก็ เออ
ไอตัวนี้มันแซ่บ เออแต่ลอง
Every animal hungers for something.
เราแบบเราแบบไปแบบไม่พูดอะแล้วเราก็รู้ใจกัน เรียกว่าทีม เฮ้ยมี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 
I knew fate would bring us together again.
โดนตันนี่เฮียอะไรเนี่ย
ตันในทาริกสวยครับ
เฮียมันวางย้อนหลังไว้หรอ แต่ว่าแต่ว่า
เฟิร์สบัตแล้วอะครับแค่นั้น
ตามไงดีวะไอ้เฮีย
เจอเว้ย
คือผมคุยกับน้องตี้เวลาพี่จ่ายถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดพวกเราน่าได้ที่หนึ่ง
จริงใช่ไหม
เหี้ยถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็แค่ผิดพลาดเฉยๆใช่ไหมไม่ได้มีอะไรแต่ว่ามันมีอะไร
So much I want to see for myself.
ผิดพลาดสักอย่าง
ใช่
เดี๋ยวผมไปเดินดูป่าข้างบนให้พี่
มันน่าจะเอาครอบครัวหมากูไปด้วย
โอเค
เข้าหลังได้รอบหนึ่งนะ
ป่าอยู่ป่าอยู่บนป่าอยู่บน
เอาปะ
ได้พี่ได้ได้
So many memories still revealed.
สวยเลย ตัวนี้แหละพี่
ป่าตีนั่นอยู่นะตีปู
โอ้โหฟอร์มแชมป์ครับน้องๆ
<laughs> เอาเชียว
ไม่แบบวะ
I still remember his laugh.
ที่แฟด
แล้วความเชียวมาเลยล่างผมบอก
กูจะเอาเลสไปตีสโลว์ไว้กลัวน้องนนท์ขึ้นไม่ทันไปเลย
น้องตีเดินได้ปะมันเดินมาก่อนแล้ว
เดินได้เดินได้เดินได้
ตีตีตี
ตีอยู่ตีเฮ้ย
ผมหกผมหกหก มีเว้ยก่อนนะ ชิวๆวะ
Remember
ถึงละ
โอเค
ได้ได้พี่กายพี่กายต่อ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 เลยปะ
เฮ้ยมันทีพีมันทีพี
ตันนะ
สามวิตามหนึ่ง
สวยพี่ ตันห้าวิ
เฮ้ยเอาเอาเอา
พอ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 
ปล่อยมันตายปล่อยมันตาย
เงี้ยไม่โดน
ปล่อยไม่ได้ดิ
ไม่พี่บุ๊คพี่บุ๊คยังไม่ไม่ตาย
โอ้ยโย ต้องถอย reset กันอ่ะเพราะไดน่าเกิดละ
เดี๋ยวละ
Two tails are better than one,
พุทธสันตายไอสัตว์พี่ ชายเล่นโดตาทูมากไปหน่อย
or, well,
<laughs>
light on my feet.
นี่ข้างบนอย่างตึงเนี่ยตึงทุกเลนเลยว่ะ ฟอร์มแชมป์ว่ะ พี่ว่าเราแชมป์แน่เลย ตึงกันขนาดนี้
มันอันนั้นเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว
อ๋อโอเค พี่
I should have left home years ago.
เฮ้ย สัตว์เอ้ยมาถึงรอบแรกโดนโต๊บ
นี่อ่ะ
เราเจอใครนะเราเจออินเดียเหรอ
อินโดพี่
อินโด
Nature here is too quiet.
ผมเดินไปอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยไดน่ามา
ไปอยู่ครับ
ว้ายอย่าแล้ว
ไปอยู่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 
เออโดดไม่ผ่านโทษเลย
ผมต้องปล่อย
ถ้าโดดสวนไม่ได้นี่น่าจะมีอยู่
Quick as a fox. Mortal
มันเว้ยจะมาโอเคไม่
fleeting.
ที่ลองหาตามได้ เงี้ย
เดินไปกราฟต่อเนาะ
Go.
ถ้าเวอร์แล้วไปกราฟ
ได้พี่ เฮ้ยทำไมรถถังเข้าพี่กายทำไมรถถังเข้าพี่กายมาเมื่อกี้
On my feet.
พี่ไม่ได้ขโมยคือบุ๊กตีเว้ยแล้วพี่
พี่บุ๊คพี่บุ๊คไปหมดปะ ไปได้
แบบแบบแบบ
พี่เด็ดได้พี่
มันมีแฟลช เกิดแรง
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ได้นะ ไม่เปิดติวะเดี๋ยวผมกลัวปิดช้ามันจะแปลงร่าง
ให้ผมวาร์ปไปรับล่างไหม
ไดน่ามาตอนนี้
ได้น่าอยู่แปลง ผมไม่มีอตินะ
ผมไปปิดกลางก่อนได้เลย
<laughs>
เจ็ดวิห้าวิห้าวิมีตันผมว่าเล่นได้
You certainly led an interesting life.
อุ้ย เอาเลยพี่
ดีครับ โอเค
เฮีย ฟอร์มแชมป์
Quick as a fox.
อุ้ยรีคอลด้วยโอ้โห เข้ม
Saw me for all I.
solo queue
I'll never forget that.
โดน damage ทางจิตใจเพิ่ม
<laughs>
พีทนะตอนนี้ชอบชอบ
เลยอะแจ่มเลยอะ
There you are. Come.
เอ๊ะบอกกูอุตส่าห์ทำเงียบเงียบ ไม่หือไม่อือไม่ toxic แต่ว่ากูกดวาร์ปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไปหน้า
ลาก่อน
ผมไปพี่ผมไปผมไปผมไป
โนแฟด โนแฟดโน
Not so fast.
โอ้
มันไม่มีแฟด
Run wild.
เตะไม่นะพี่
ดูดิ
แปลกๆเพี่มันแรงจังวะ ผมคาดหนาไม่ได้เฉยเลยพลาดจัด
ไอ้เอ๋
I should have left home years ago.
ผมมันสับขาลบแบบ
Let's run.
ฟิวนะฟิวจัดว่าฟิวอยู่
ไปวะ
มันกินผลปีศาจเหรอพี่
เอวหวานอยู่นะ
กินผลปีศาจเนี่ย
กินผมไอ้นี่ไปกูหลบกูหลบ
กูหลบกูหลบ พิตตี้ skill กับทีมผมไป เขา
I hear the wind sing.
เอ้ยมีฟูเซนมาบอก skill กับทีมผมไหมพี่ ไปเลยไหม
ใครนะ
ฟูเซน
ไม่ครบแค่สกิมซะแล้ว
จริงควรจะไม่พอน้อง คือถ้าทีมถ้าถ้าทีมพี่เขาไม่ไม่กลัวหรอก ใช่ไหมพี่เราไม่กลัวใช่ไหม
<laughs> กูไม่บอก
Tell me a secret.
บอก
<laughs>
ไม่สกิม
ตอนนี้พี่กิฟต์ก็ซ้อมอยู่เราไปท้าทีมนั้นก่อนนอกรอบเลยเปล่า
Breathtaking.
ด้วย ด้วย
ลูกเดินไปเก็บโล่ป๊อปปี้ซะแล้ว
เฮียรอด
มันจะตัวใหญ่แล้วอะ
อย่าเลยพี่
มันอันติ
ไปแล้ว
ไปยังวะ
Everything's more fun together, don't you think?
เฮียไก่จิกเด็กตาย
Just for you. Let's run.
เอาไป
เดินไปกลางอยู่
ไปอยู่ครับ
เฮ้ยมันงัดกูตรงกลางอากาศได้ดิสัตว์
อัพบันพี่
สวยโหสวยจัดเหี้ย อืมแบกจัดพี่กาย
มา
Light on my feet.
ไปเลยพี่
เนี่ยโซโล่ โดนโดน solo queue
ล็อกอยู่ ได้เหรอ เราเล่นดีไง
โหดวะ เนี่ยทีมเราโหดเกินทีมเราโหดเกินพี่
พี่ไปวอร์ดไปน้อง
เออ ได้พี่เนี่ยผมกลัวอยู่ผมไม่มีน่าดิ
หรือโดนตะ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 มันยิงใส่
นี่ไม่มีคน
Fascinating.
เออ skill มันแอบหลบยากอยู่นะพี่ว่า
I'll review this later.
หลบยากหลบยาก
ผม
มัน
คือ
ลองเล่นผมลองเล่นเองละ
มัน
ใช่ไหมพี่กายโหโหดวะ
สนุกปะ เออ
น่าต้องถามพี่กาย
ก็ เล่น zoe ดีแล้ว
<laughs>
นิดเดียวพี่เมื่อกี้อาจจะพลาดไปในส่วนของที่ลืมเก่งหน้า
แต่เรา เราได้สี่ก่อนเฮ้ย เรื่องอะไรไป
I see the spirit realm and
ทันไหมเนี่ย
ทัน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 
material realm simultaneously.
ไม่เกินแล้ว
One world is my own.
ครับ
ยังขอคิว
sorry น้องนนท์
ลืมดูเหมือนกัน
พี่พยายามวิ่งเร็วที่สุดแล้ว โทษเดตี้เลย
จริงพี่ผมไม่ได้ดูดิ
Spiritual balance here
คือถ้าน้อง
อ
is
ตะโกนออกมาคือถ้าน้องคือถ้าน้องตะโกนออกมา
้าว จบเลย
เออคำพูดไงอันนี้คือน้องนนผิดปะ
ก็ได้อะ มันบอกคุย
ก็นิดหนึ่ง <laughs> แล้วแต่กูเล่นเองมันจะเก่งเลยทำไมคนอื่นเล่นมันเก่งอย่างวะเราไม่ได้วะ
ทันเปล่ารถคันนั้น
ทันพี่ทันทัน ทัน
One realm to another.
คุณเกิดแบบแฟดไปสมัยอะไรเงี้ย
See, I see.
<laughs>
เหมือนเลนก้าเมื่อคืนไอ้เหี้ย
Very interesting.
อุ้ยเฮีย
เขาไม่ให้กลับอ่ะ
So few see the world as I do.
สวยพี่
ดูดูตัวมันดิ ตัวมันดิ
ทำไมอ่ะพี่มันเพี้ยเพี้ย
ไอตัวไม่มีภาพสู้เลย
เฮ้ยอาการเนอร์อยู่
Through the looking glass. Oh, I've read about this.
เนื้อแฟลช
พี่ผมตัวระเบิดปะ
อยากไม่ดี
ถอยถอยถอยไหมถอยไหม
Beyond the
ไม่ตัวโกงเว้ยแต่ว่า
Eyes unclouded.
จริงพี่
How can anyone be afraid of
มันแฟดแล้วนะแฟดแล้วแฟดแล้ว
They're adorable.
ผมอาให้ได้เอาปะ
เอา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 
โอ้โห ตัวอย่างโง่เลย
แผนฝากตังไว้กับอาร์ตี้ป่ะ
เอ้ยเจอตัวมันแล้วทำตัวไม่ถูกอ่ะคือกูก็ดึงเลยก็ไม่ได้ก็ต้องรอเป็นโรคปวด
จริง
เล่นกับพี่กายเหรอโบใช่ใช่
ไม่มีความคิด
นี่มีพี่กายกับพี่เตะ มาซ้อมซ้อมทีมไว้
ตัวแม่งมาจูน tempo คนทั้งโลกไอ้สัส
ซ้อมแข่งวันที่หนึ่งเจอต่างประเทศ
ไม่มีหลับอ่ะดิเฮีย
อื้อหือหมุน
แต่มันต้องโดนหมดนะอย่างเงี้ยมันต้องโดนหมดนะมันเอ้ย
โอ้ได้หมด
เฮียการเรืองแสงเป็นการเรืองแสงที่น่ากลัวมาก
โอ้สวย ได้หมด
โคตร
อือ
เออ
วาร์ปหน่อยหมูกดวาร์ป
อ๋อ
เอ้ยทีอย่างงี้ไม่เอาไอ้สัส
<laughs>
ไม่มีไม่มีพี่ไม่มี
ไปอยู่อะเราเล่นได้ปะ
ได้ได้ได้
สี่พันเล่นได้
ผมเข้าผมเข้าบอกนะ
ไม่มีสมัยวะ
มังกรสวย
สวยมากพี่
เมลได้ปะ
Eyes unclouded.
ไม่ได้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 
โอ้โห
อุ้ย
ไม่นะ
เฮีย
เย้เสียใจมาก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมโดนอะไร
ไว้อยู่ล่างเลย
Open your mind.
เดินมากดจิ้ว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 ไอ้เหี้ย
โอ้
ป้าอยู่บน
ลงไปบน
I won't let the demigods, old and forgotten, lose their way because of the Frostguard's lies.
เฮ้ยไม่ถึง สัตว์ ว้าย เฮียแก๊งปลาหิน
ห่างกันสองเบลเลยอะ
ขึ้นเข้ากลาง
Between worlds.
อ้าวกูหลับไปก่อนเลยอะ Good night girl
สวยพี่ ไม่เท่าไหร่นี่หว่าโดนพวกผม
Enough of
solo queue ใช่ไหม
เฮียโดนพวกผม solo queue ไอ้สัสนับครั้งที่สอง
<laughs> ไปอยู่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 
ไคติ้งพี่ไคติ้งสู้ได้ผมไปอยู่
สู้ได้สู้ได้สู้ได้
นอนนอนถึงก่อนพี่
พี่กายมา
นอนนอนทางขวา วางโดนเกมโดดดีๆ ไว้
Flash
The spiritual balance here is.
โจแกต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 โอ้โหบ้องอะเนี่ย
เตรียมสิบวิอ่ะ
slow motion ยัย
โอเค จะโดน
แอะแอะโอ้ shit
จะโดน
โอ้ไม่นะพี่
แล้วกูเสียแฟดด้วยไอ้เหี้ย
I quite enjoy my
โอ้ โหไอ้เหี้ย pain in my ass
Beyond the veil.
ตะเกียงกลับมาได้คนหนึ่ง วิ่งสวนกัน
เออสักที
ผม solo queue มาแล้วพี่
เก่งมากอ่ะอันดับหนึ่ง
ไม่เอา
Eyes unclouded.
เรียกกัน
น้องแฟดแล้วพี่
หลับแม่งเลยโมโหไอ้ตัดทำพี่อะไรกูไว้ solo queue
จริง ก็ ไปอยู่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 
เราไปเราไปไม่มี ulti แต่ว่าไปช่วยได้
ผมลง
Deep breath.
ไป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 
ยังไม่เกี่ยวต้อง
โนโนแฟดใกล้ขึ้นแล้วไอ้เหี้ย
โอเคผมเอาเว็บ
See my world.
อุ้ยสวยพี่กาย
สวยพี่ โอ้โห
โอ้โหมาว่ะ comeback
ฟอร์มแชมป์
บูมบูม
ใครวะแบบ
โอ้ยแรงมาก
As I do.
เร็วเหลือหนึ่งอ่ะ
ข้างบนน่าชนะ
การเนอร์มา
เฮ้ยเหี้ย
<coughs> โอ้ชิต
Move.
โอ้ my god ไม่น่าเลยบูทำอะไรเนี่ย
โดนแดกอ่ะ
เดินเด็ก ไอ้เย้ยพลาด อ๋อทำอะไรเนี่ย
ไม่มีดับเบิลยู
มีหลับมีหลับให้มีหลับให้มีหลับให้
นะ
เฮ้ยพี่กายโคตรแรงแบก
แตกจ้า
พี่กาย โอ้ดึงอย่างคม
มัน
แบก
เดี๋ยว
เดินไปรับอยู่
ไม่โทษที
เหี้ยกูไกลมาก
แล้วพี่ยังไม่มีเก็บเท่าเท่าที่จำได้ นี่ละ
เจอกันพี่
<laughs>
ทำไมดูเป็นอย่างนั้น
สวยแล้วสวยแล้ว แม่งดอกเวียบกาก ตายจากขอ
ผมผมเปิดข้างหลังได้พี่
เออที่แฟนเลยแล้ว
มาปะลองปะลองปะเอาเลยปะ
เอาเอาเอา
คือที่แบบ
แมวเลือดหนึ่งแมวเลือดหนึ่ง
เออได้หลับ
จังหวะผมไม่ดีว่ะพี่โทษ
สวยสวยชนะชนะหนึ่งหนึ่งพี่กาย พี่ทำได้ ตามได้นะพี่
สวยพี่
ผมไม่ไปนะผมมา
โดนบาลอนตี
อุ้ยพี่อย่างละเอียด
สู้ๆครับทุกคน
บาลอนตีไปพัน กบตีไปอีกพันหนึ่ง
วันนี้เจอตัวใหญ่เลยจ้ะ
Note to self.
ผมแป้งหลังได้ปะ
Repeating actions may lead to
ได้ได้ได้
ไปอยู่ไปอยู่
มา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 
ครึ่งหลอดอะเหลือไม่มีเกิน ไม่แต่มันน่าเห็นนะแบบ ได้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 
ได้
อติมีห้าวิอติห้าวิ
เยอะเชียร์ โอ้ยพี่
ไอ้ตรงกลางไม่ว้ามานะ เนี่ยตายรัวๆเลย เสียสลัด
ปิดอยู่ครับ
เอ้ยมันแฟดมันแฟด
Auntie Hafu would like it here. She loved drama.
หัว
See my Between worlds.
ต้องเอาแล้ววะ
Spirits are
หลับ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 
people.
ไปบาลอน
บอลลอนด้วย
บาลอนบาลอนบาลอน
เราจะโดนเมลมันนวดหน่อย
มึงยืนลึกเลย
แต่เอ็นเดียว
ดื่ม ยืนคนละมุมเอาไม่เป็นไร
ไม่มีอะไร
เราเร็วอยู่เราเร็วอยู่
I should write
ผมว่าปล่อยนะ
Feel my
โอเค
ซ้ายมาเชียร์กัน
ข้างหลัง
ก่อนนี้มันเกียร์ให้ได้
อุ้ยเฮียดึงไม่ออก
อุ้ยพี่กายโคตรแหวก
ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
ไม่ถือเอ็นได้วะสามสิบวิเลย เราจะทิ้งด้วยน่าได้ปะ
ได้ได้ได้
แต่การเนอร์มีอาร์ป่ะพี่รู้สึกระวังนะ
มีมีมี
ได้ละ โหโหด พี่กายโคตรตึง
ตอนแรกจะไปแบกพี่กายแต่เป็นพี่กายแบกแล้วเมื่อกี้
เกินไปน้อง
<laughs>
โอ้หมดฟอร์มไปตี้พวกเราจบแล้วเว้ย
Still corporeal.
หมดยุค
เออเราคือคือพี่กายคือชิ้นส่วนที่เราขาดเลยพี่
A summoner has
แล้วกูเป็นยุคใหม่เหรอหรืออะไรพวกมึงบอกหมดยุคไอสัตว์กูสามสิบแล้วไอ้เหี้ยจะสามเอ็ดอยู่แล้ว
ยุคให
<laughs>
ยุคกูเพิ่งเริ่มเหรอไอ้เหี้ย
ม่ดิพี่ เดบิ วต์เดบิวต์เดบิวต์ เดบิวต์เลย
สัตว์เอ้ย กูโหวตน้องนนท์เลยเพราะกูไปแย่งรถถังน้องนนท์โดยไม่ได้ตั้งใจคันหนึ่ง ไอตอนมึงโยนตะเกียงกูแบบโยนโยนทำไมวะกูทุบรถแล้วกันเอ้าไอ้เหี้ยนนท์พุ่งมา <laughs> แล้วนนท์ก็ติ๊กว่า
ไม่หรอกมันไม่
Mortal Reminder ขาดสามร้อยกูแบบโอเค
มันไม่
bro my bad